สบายดีพี่น้องมาพบกับมิวกี้สาวผมจุกคือเก่า สบายดีนะจ๊ะปาลุงอะไร หนุบมือทูจ้าทูจ้า นี่จะอยากจับโทรศัพท์บ่ลูกกินดีๆอ่ะ ให้นอนกินกับกินนั่งกิน ก็ได้เงียนคอแผ่แว่จังสิได้นั่งกิน อากาศร้อนเขาก็ตื่นแต่นอนแต่อีต้น แม่ผู้อันนอนไกวลูกนี่กะ แต่ว่านอนลิ้นไกวเพิ่นไปนำนี่กะ ออกฮ้อนหนาววุ่นๆเนาะพี่น้องไอสังกะสีมันลงมาเนาะนอนบนหันผู้พี่น้องผู้ พัดลมกับทรายมันบ่ถึง ก็เลยบ่ได้เอามาเปิดให้ แต่อีต้นเหือแตกเหือแตนบ่ลูก กินกินกินมันเบิดเดี๋ยวแม่สิพาลง อ่าน มาไว้มาไว้ไม่เท่ากองเกาะ ใส่เชือกคอกระเช้าอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ นี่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  ผมยองเบิดนอนอู เดี๋ยวสิพาลงไปลินตาราง เอาเอาเอาเบิ่งดักเปื้อนๆนี่เอา อาบน้ำไปรอบหนึ่งแล้วมัน มันฮ้อนลูก ตกเตียงด้วยลูก ไม่ได้อยากลงให้อยู่ก็บ่อยู่ บ่รู้เพิ่นสิหดหลังลงโอ้ย เพิ่นสิหดหลังลงแล้วดิ มิวกี้ อยากหดหลังลงมิวกี้เอ้ย มิวกี้ เอา มิวกี้ เด้ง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  เด้งเอาเธอเด้ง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  อือแล้วเด้งเด้งมาได้แล้วคน ตกได้ตกได้ อ้าวสิหันหลังลงเลยพี่น้องเอ้ย คนขี้ดื้อ คนขี้ดื้อมิวกี้เอ้ย ไปก็หลุดถีบสิลง โอ้ย เบิ่งดูตูดเปื้อนบ่เลยนะ เห็นยัง เห็นยังคนเขาให้คนได้มัดให้รุดมาเลยนี่นะสาวแพนมัดให้บ่ลูก ยืนยืนยืน เอา เอามาล้างอันนี้เนาะล้างมือล้างแข้งล้างขา จังหน่อยอยากอาบน้ำอีกอาบรอบหนึ่งแล้วมื้อนี้อากาศเอ้าอยากให้ลิ้นดุละ บ่ดุหัดมือหนึ่งสองลบสามลบแล้วพี่น้องเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นให้อยากลิ้นเนาะ ยิ้ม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 มิวกี้มิวกี้มิวกี้เอ้ย ยิ้มไว้ไว้ยิ้มไว้ไว้ ไม่ค่อยอยากลิ้นดอกอยู่เตียงก็ได้ อยากกินน้ำลูกว่า เอ้ยน้ำอยู่เทิงพู คนไหนอยากกินน้ำวะ อืม ป้าป้า อยู่กับมิวกี้คือเก้าพี่น้องอากาศร้อนแห้งแห้ง ร้อนอีนีอีรอ ออกร้อนวุ่นๆเนาะเข้าไปข้างนอกเป็นลมเลยพี่น้องเลย อยู่เฮือนกับพอแห้งนะ เออ ถ้าอยากน้ำบ่เดี๋ยวไปเอาน้ำให้กินเด้อเดี๋ยวตุกน้ำเด้อ เออแม่เอาให้กินซะ อืมอยากกินน้ำมึงจอก มึงอันนี้ก็ ฮะ อ่าน อ่านเออเออเจ็บ อืมว้าตุมีแห้งเด้ลมมานี่ คนน้อยตกใจเสียงลม เล่นมาหาแม่กินมันทางตาได้ หักลิ้นคันจ้องเนี่ย ถ้ามันลิ้นหน้าบ้าน อยู่ดอกแป๊บหนึ่งแล้วก็เอกเอกยังออกเนาะ ยังออก ที่จริงอยู่นี่แล้วดีแล้วมันมันบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องมัน มันบ่ฮ้อนแล้วก็มัน มันก็คล้ายกว่าลิ้นอยู่กี่ดินค่ะมิวกี้บ่ค่อยอยู่ อยู่หน้าบ้านตัวเองนี่ มันจังบ่ฮ้อนลูก แล้วมันก็บ่ได้โชกระปรกแฮงคืออยู่ขี้ดินพร้อม บ่อยู่ดอกอยู่ได้ดอกสิบนาทีนี่แหละพี่น้องเลย เห็นคันจ้องก่อนนะ รถฮัดย่างก็อยู่เฮือนตัวนั้นพู มีรถฮัดย่างค่ะสุกไปสุกมาอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน อันนี้เพื่อแสดงงูมาหาแม่ มันไปทางใดแล้วแมงมานะ เป็นไหลขุดแมงมาแมงมามันมาตอมไฟแต่เมื่อคืนมันยังบนี ปัจจุบันนี้น้ำมิวกี้แมงมาสองตัวพู โอ้ยลมมาแห้งเลย อยู่เทิงมันห่อนสังกะสีอยู่หน้าบ้านเจ้าของ หัดถามว่าเป็นยังคือต้องคนเครื่องไปพุ่น มันแดด แดดจนบ่ายโมงจังวิทแดดเนาะ ตอนเช้าฮะตอนเที่ยงมันแดดแดดส่อง บ่ได้ซื้อผ้ามาขังอยู่ลูกลิ้นแน่พอมีแหง และแล้วก็ฮอดเวลาตอนแรงๆ ไก่มาตอดแล้วไก่มาตอดมากระดิ่งในแข่งนะคะ อ่ะปิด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 เอิญปิดมาให้มิวกี้เบิ่งก่อน ตอนแรงแล้วใครเนี่ยมีห่มเนี่ยพอได้ใส่รถของรถเข็นไปกลางเว้นมันบดมันมีห่มลายแล้วก็ อยู่แต่ตะล่างคนก็อยากลงดิน มิวกี้ก็อาบน้ำไปสองรอบแล้ว แล้วก็มือแรงค่ำๆก่อนสิเข้าในบ้านก็อาบให้อีกรอบหนึ่ง อยากนอนเลยพี่น้องอยากนอนแล้วแต่บ่ยอมนอน แต่ละมือเป็นอันนี้ <laughs> เวลาไปหยั่วนอนบ่นอนแต่หาดอยากนอน วันก็รับคารถเลยจังไปจมใส่อู่ มิวกี้ เบิ่งเสื้อเสื้อในตำนาน ตั้งแต่ซื้อมาหาก็ใส่ใส่สองเถื่อ สองเถื่อวันมาซื้อนี่ก็เถื่อหนึ่ง เสื้อป่องในตำนาน บ่มีวิ จ้าปักด้าได้ลูก ด้าเอ้ยสิ ด้าด้าเอ้ยบักตาสิบไหวเลยพี่น้อง เบิ่งเป็ดน้อยเมื่อกี้นี่นี่นี่ยาบักด้ายา นี่นี่เบิ่งบักด้านี่ บักด้ามาแต่แม่น้ำผู้ แต่แม่น้ำอยู่นองก็เจ้า เอ้ยอยากนอนก็นอนเด้อลูก นอนเด้อแม่พาไปนอนพอดีเด้อ อึม คนน้อย น้อยหน้าบูดบูดนี่นะ อ่าอย่าไปจกอย่าไปจกมีแต่ขี้ดินค่ะ เสือคอยานมัดให้ ทรายมันยาวเนาะ ต้องได้มัดให้ เป็ดไก่มันจะกินอาหารนะฮอดเวลามันเลย ทำ ตอนแรงนะมันเซลเซลอยู่ ทำกลางเวทมันแดดเป็ดไก่ก็ไปซ่อนอยู่ตรงตารางเบิดหรือว่า แล้วก็ไปซ่อนอยู่บนอื่นที่มีห่มมันแหละ นาง อยากนอนได้จากสมอยเอาไปอยากนอนเว้ย ช่องกูยังนะลูก ด้าเอ้ยบอกด้าอยู่ทางล่างด้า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  ด้าบอกหันเลย ยิ้มเดี๋ยวไหมไหมตบมือดูตบมือดูมีอารมณ์ตบหรือเปล่าเออทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้า เออยังบ่เป็นทุจ้าบอกให้ทุจ้าสวัสดีจ้าก็มีแต่ตบมือ เออเออบ้างบ้างบ้าง หอมเลยหอมเลยมือนี่ เออเขาได้อยากนอนหมดเลยเออ เข็นไปเข็นมาหัวง่อยคารถเข็นนั่น อ่าน อ่าน ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับเนาะพาลูกสาวหยั่วนอนกับพี่น้องตรงหัวสินอนหรือบ่มื้อน่ะก็อยากนอนสิแหละหยั่วเท่าได้ลบกับบ่นอน บัดมาเข็นสลดผัดรับค่ารถเข็นเนาะ พรคลิปหน้าเด้อพี่น้องจังได้ก็พี่น้องก็จะพาเบื่อกันเด้อ ฝากเป็นกำลังใจ ให้ซัพพอร์ตหน่อยเด้อติดตามรับชมให้เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะมิวกี้เนาะ เป็นกำลังใจให้มิวกี้เนี่ยเด้อจ้าปาลุงสิ มิวกี้ไปเลยเด้อไปเลยเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าไว้ตบมือตบมือ ตบมือสวัสดีจ้าไว้ อ่าบุดบุดสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านี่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 ยกมือขึ้นดิ เอ้ยไปแล้วพี่น้องอยากนอนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายดู เฮ้ยหมาน้อยนี่